บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากทีมฟุตบอลเยาวชนศรีราชา FC กับการแข่งขันช้างคาเด็ตคัพ 2012 ช้างคาเด็ตคัพ 2012 คืออีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์การแข่งขันฟุตบอลในระดับเยาวชน ที่รวบรวมสโมสรจากทั่วประเทศไทยมาประชันกัน รวมถึงสโมสรศรีราชา FC ด้วย
ก็คือส่วนใหญ่นักเตะของเรานี่จะเป็นอายุ 11 ขวบซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ รายการนี้ก็มาหาประสบการณ์โดยเฉพาะเลยนะครับ ที่เขาจะก้าวสู่ ตอนนี้เราจะเตรียมดานอนด้วย เพราะว่าทาง ชลบุรีนี่ได้รองแชมป์มาครับแล้วก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่สามารถที่จะไปช่วย ที่จะเล่นดานอนในปีต่อไปครับผม
และในการแข่งขันช้างคาเด็ตคัพ 2012 ครั้งนี้ สโมสรศรีราชา FC ก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ เพื่อจะนำผลงานอันน่าประทับใจ กลับไปฝากชาวศรีราชาอีกด้วย
เด็กชุดนี้จะเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสปิริตทีม จาก สิ่งที่เขาตอบรับมาจากผมนะก็คือว่าเขาได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอกับเลฮอลนะครับประธานเทคนิคของเอเวอร์ตันได้มาให้ความรู้ก็ได้ความรู้มากมายที่บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้สอนเขานะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสกับเด็กไทยได้มีโอกาสในการเข้าร่วม แล้วก็สโมสรของผมด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ตั้งใจขยันไม่ขี้เกียจ ทำให้ดีที่สุดครับ ก็ประสบการณ์การเล่นบอลนะครับ เอาเกมจริงไปฝึกซ้อมครับ จะได้เก่งๆขึ้นครับ
รู้สึกดีครับ เจอเพื่อนใหม่ครับ ก็ให้ตั้งใจขยันฝึกซ้อมครับ เผื่อวันข้างหน้าจะได้เป็นนักเตะมืออาชีพครับ
ไทยเบฟขอบันทึก ทีมฟุตบอลเยาวชนศรีราชา FC กับการแข่งขันช้างคาเด็ตคัพ 2012 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน